มือถือเครื่องนี้มันคืออะไร
มันคือซีรีส์ High Concept ค่ะ กับมือถือเครื่องนี้ที่จะพาทุกคนไปพบกับความสัมพันธ์ที่ซับซ้อน
ฟังดูมันเหมือนจะเป็นเรื่อง high concept หรือไซไฟหรือว่าแบบเป็นอุปกรณ์พิเศษอะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆแล้วว่าหนังกลับไปโฟกัสที่ตัวละครครับเรา what if ว่าถ้าเกิดว่ามือถือ DELETE เนี่ยมันตกไปอยู่ในมือของผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อลิลลี่ และเขามีความสัมพันธ์ซับซ้อนเกี่ยวกับสามีของเขาเกี่ยวกับคนที่เขามีความสัมพันธ์แบบลับๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับก็รู้สึกว่ามันน่าสนใจดีมันตั้งคำถามกับตัวละครว่าถ้าเกิดคุณมี device คุณมีไอ้มือถือแบบเนี้ย คุณจะลบ คู่ชีวิตของคุณหรือเปล่าเพื่อจะไปอยู่กับคนที่มีความสัมพันธ์ลับด้วยอะไรแบบนี้ครับดูเผินๆมันเหมือนกับว่าอุปกรณ์ที่ใช้ฆ่าคนได้โดยไม่มีเลือดไม่มีหลักฐานเขาหายไปเลยดื้อๆอย่างนั้นนะครับแต่จริงๆแล้วกับคนนะฮะมันทำอย่างนั้นไม่ได้ครับเหมือนยิ่งลบ มันก็ยิ่งฝังแน่นอะไรบางอย่างในความทรงจำในความคิด มันไม่ได้หายไปจริงๆอะครับ
มือถือเครื่องนี้มันลบคนได้ใช่ปะ
เราอยากให้เรื่องนี้มันจบสักที
ผมว่านี่คือใจความสำคัญที่เราอยากชวนไป explore เหมือนกันว่าลบคืออะไร การที่คนคนหนึ่งหายไปเลยไม่ปรากฏตัวหรือนั่งอยู่ตรงเนี้ยคือลบหรือเปล่า หรือจริง ๆ มันมีอะไรอีกที่เรามองไม่เห็นอะไรเงี้ยไอ้ตรงเนี้ยน่าสนใจว่าลบแล้วไงต่ออะ
บาปที่ลูกทำ ลูกรู้ว่ามันไม่ดีก็ยังทำ พระเจ้าคงไม่ให้อภัยลูก
มันเป็นอำนาจที่แบบน่ากลัวมากที่เราเลือกว่าใครควรจะอยู่ ใครควรจะหายไปอำนาจนี้มันน่ากลัวมากๆครับ แล้วมันก็เชื่อมโยงกับความเป็นจริงในสังคมอยู่เยอะไปหมดอะไรไม่ว่าจะเป็นผู้ที่เลือกให้คนหายไป หรือคนที่เป็นเหยื่อที่ถูกทำให้หายไปก็ตามอะไรเงี้ยครับ
สำหรับผมมันไม่ได้แทนค่าแค่ว่าเป็นมือถือมันเป็นอำนาจก็ได้ มันจะเป็นโซเชียลมีเดียก็ได้ มันจะเป็นอะไรก็ได้แล้วแต่ว่าคนดูจะไปแทนค่าอะไร แต่มันคือแน่นอนคืออาวุธ
เราทำคนหายไปทั้งคนเลยนะ
มันไม่ต่างอะไรกับการฆ่าคนเลย
การลบนี่มันคือคำตอบหรือเปล่า มันสมควรทำไหม เราจะอยู่ข้างตัวละครไหม ถ้าเกิดว่าเขาประสบเหตุการณ์แบบนี้แล้วถ้าเจอแบบเดียวกันเราจะทำหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ หนังมันตั้งคำถามเหล่านี้ กับคนดู ตั้งแต่เขียนบทเนี่ยผมก็ล็อกสเปคนักแสดงต่างๆ เอาไว้ว่า บทเอมต้องเป็นคนนี้บททูต้องเป็นคนนี้อยู่ตั้งแต่แรกอะไรอย่างเงี้ยครับว่าอยากได้คนนี้ไม่อยากเปลี่ยนแปลง ไม่ว่าจะมีใครมา <laughs> พูดอะไรก็ตาม ผมก็จะล็อกไว้ของผมอย่างเงี้ยว่าผมนึกภาพไปแล้วครับ เพราะว่าตัว character ของนักแสดงไม่ว่าจะเป็นออกแบบเป็นแบบในหลายๆคนเนี่ยเขาสร้างแรงบันดาลใจในตัวละครนะครับผมเขียนตัวละครนี้ไป ผมก็จะมองเห็นว่าออกแบบนัดหรืออะไรอย่างเงี้ยครับไอสื่อเนี่ยเขาเป็นคนยังไง แล้วก็เหมือนเขาจะมา create อะไรในบทนี้เราจินตนาการนะครับว่าเราเห็นเขาเล่นอยู่ แล้วเขาจะเล่นยังไงอะไรเหมือนเป็น เป็นสิ่งที่เราเห็นในหัวตลอดขั้นตอนการเขียน พอได้ครบมาทุกคนตามที่ผมต้องการอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันค่อนข้างที่จะเป็น dream team
ดูละคร ซีรีส์ซิทคอม วาไรตี้ คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป oneD.